เอาไป
เออละไป
แบ่งกันนะเอา
รถบางคนมันต้องมาเอาไปเออได้แล้ว
เอา
เออ
นั่น ไป
วันนี้ยังไม่ได้เลยนี่ นี่ตัวเล็กนี่
รับ
เออ
เอา
เอาไอ้ตัวนู้นไม่ได้ไปไหนนะ เอาไอ้ตัวนั้นกินไวว่ะหมดไปเลยซีกใหญ่อะ
ฮะ
ไปไหนล่ะ
เอาไอ้กูมาแล้วเนาะเอาไป
เออเอาไป ตัวน้อยก็ไม่ได้เนี่ยนู้นเดี๋ยวเล่น
เอา เอา เอาเอาได้ชิ้นใหม่เอาทิ้งชิ้นเก่า ไหนลูกใหญ่ไปไหนล่ะ
โอ้ยเนี่ยไม่นั่งสบายเลย
<laughs>
สบายเลย พอแล้วนะ ที่ไม่ได้ก็ไม่ได้เลยเจ้า
เออเดี๋ยวเอาลูกนี้
เออให้มันกินไปเถอะ นั่งไกลๆมันกลัวเขาอ่ะ
อืม
หาตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวไปตัวเดี๋ยวมันแย่งนี่
อืม ไอ้ลูกโน่นไอ้โน่นขึ้นไปบนโน่นเห็นไหมโน่นออกไปแทะอยู่ข้างบนโน่นนะ
โอ้ โหมาใครแย่ง
เออ
มาใครแย่ง
ขึ้นไปโน่นเลยน่ะ
กูเอ๊ะมันไปไหนแล้ว
เอาขึ้นไปกินอยู่ตัวเดียวตัวน่ะ เอาตัวนี้ยังไม่ได้นี่ นะ โอ้แดงด้วยเนี่ย
แดงดีนะตัวเล็กๆกันเนาะ
อืม
เออเอาเยอะไปเยอะไป
แดงที เอา มากลัวอะไรเล่า
เอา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 เดินไหม
เอา
เดี๋ยวไปไกลๆเลยที่ไปได้อ่ะ
กลัว
นี่ตัวนี้ไอ้ตัวนี้ไม่ได้เนี่ยมันเนี่ย เออเอาไป
กลัวไง กลัวกลัวกลัวเขา
โอ้เขา ตัวน้อยๆโอ้
กลัวเขาเอา
โห
เนี่ย
ตัวไอ้ตัวโน้น
กลัวตัวใหญ่ไม่กล้าเข้ามา
เออไปให้มัน
กลัวจ่าฝูง จ่าฝูง
นอนในช่องไอ้ที่มันนั่งแกโปอยู่น่ะ
อ๋อที่ไป เดี๋ยวมันก็มาแย่งกันไปคนละชิ้นสองชิ้นเอาไป มาแล้ว <laughs> โอ้ยนี่อุ้มลูกด้วยนั่น มาแล้วอุ้มลูกมา นั่น นั่นบอสลิงมีลูกด้วยเห็นไหมน่ะ ลิง
ลูก
โอ้ไอ้นี่ ความนั่นของมันนะมันนั่งทับไว้ก่อนนะ นั่งทับไว้
พอแล้ว มันชอบกินแตงโมอ่ะ
นู่นน่ะไปแล้ว
ตรงโน้น
นู่น
ซื้อขนม
ที่ตัวโน้นเลี้ยงลูกอยู่ไปไหนล่ะลูกโน่นนะอุ้มลูกด้วยนู่น นู่นนั่งแทะลูกก็ลูกน่ะตรงบันไดนู่นเห็นไหม ลูกมันเกาะอยู่ที่อกมันนั่นน่ะ
ไม่มีคนมาเที่ยวมันก็หิวที่
ลิงอะเนาะมันก็ จริงแหละ ไอ้ตัวโน้นล่อซิกใหญ่คาบหนีไปเลย
สบายเลยวันนี้
ไปอันนี้ไปให้คนมั่ง
พี่น้อง